ความรู้สึก
เขารู้
ซึ่งตอนแรกนะครับนักเรียนจะเห็นแต่ภาพแต่ไม่รู้ว่าของจริงเป็นอย่างไรนะครับแต่พอเขาได้ลงไปศึกษาไปจับแล้วมาทดสอบดูเนี่ยครับเขาก็ได้ความรู้ที่คงทนนะครับแล้วก็มี การ รู้ว่าอะไรคือน้ำดีน้ำเสียน้ำที่ใช้กินนะครับเขาสามารถจำแนกได้ครับผม
เด็กก็ได้ลงมือทำเองนะคะค่อนข้างจะมีส่วนร่วมมากนะคะซึ่งโรงเรียนก็จะทำต่อเนื่องนะคะก็คือตั้งแต่วันที่เราทำกิจกรรมนะคะตั้งแต่อนุบาลนะคะถึงแม้ว่าน้องไม่ได้ลงมือปฏิบัติแต่ว่าก็จะให้ทำกิจกรรมระบายสีแล้วให้ครูนะคะให้นะคะข้อคิดแล้วก็ วิธีการรักษาน้ำอนุรักษ์น้ำของเรานะคะให้มันยั่งยืนต่อไปนะคะทางโรงเรียนของเรานะคะก็เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือนักเรียนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องน้ำมากขึ้นอยากที่จะเรียนรู้นะคะ
ละอ่อนแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงคือครูจะถามว่าแล้วกิจกรรมภาคน้ำเขาจะทำอะไรอย่างเขาจะเนี่ยอย่างนี้นี่คือเหมือนกับว่า เกิดการ active ทั้งของครูและก็นักเรียนนะคะที่ว่าเราจะมาร่วมกันว่าควรจะทำอะไร ควรจะมีกิจกรรมอะไรอะค่ะแล้วก็เด็กก็จะมาเสนอความคิดเห็นว่าครูน่าจะทำกิจกรรมนี้ควรจะมีกิจกรรมนี้สอดแทรกเข้ามาค่ะอันนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่เห็นจากการตั้งแต่เริ่มต้นจากที่ว่าบะหมี่อย่างเลยอะค่ะ
และพอเด็กมีความรู้ตรงนี้นะคะ เด็กก็จะเกิดเจตคติที่ดี ความรู้สึกที่ดี รู้สึกเห็นคุณค่าและเห็นความสำคัญของน้ำมากขึ้น และตัวเด็กนี่แหละค่ะที่จะ นำไปบอกสู่ต่อชุมชน ต่อผู้ปกครอง และให้เกิดการหวงแหนนะคะ ทรัพยากรน้ำอย่างที่คุณครูเมื่อสักครู่นี้พูดไปนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วคือผลที่ได้นะคะ ก็จะเกิดกับตัวผู้เรียนโดยตรงเลย ผู้เรียน คุณครู โรงเรียน แล้วก็ชุมชนค่ะ
อย่างที่เห็นชัดเจนคือความรับผิดชอบของเด็กนะครับ เมื่อเขาเรียนรู้เรื่องประโยชน์และเรื่องคุณค่าของน้ำเขาจะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่ารับผิดชอบในการใช้น้ำอย่างประหยัดเห็นคุณค่าของน้ำเพิ่มขึ้นจากที่ยังไม่เคยเรียนรู้มาก่อนครับผมครับ
ทีนี้พอเรามาสอนเรื่องน้ำปุ๊บเนี่ย มันก็โห มีการว่าเอาน้ำบ้านผมมาตรวจได้ก่อครับ กลัวเริ่มกลัวนะคะอ่อนตระหนักในเรื่องของการดูแลน้ำมากขึ้นหันก๊อกน้ำที่ไหนโลดมาบอกครูครับน้ำย้อยจนก็รำคาญ <laughs> ก็ดีค่ะละอ่อนดีขึ้นค่ะ
รู้สึกว่านักเรียนนะครับมีความรักความหวงแหนน้ำยิ่งขึ้นนะครับ เพราะเขาเห็นคุณค่าของน้ำครับ เขาจะ หาวิธีรักษาน้ำครับ เพื่อให้อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตนะครับ
ความเปลี่ยนแปลงของเราคือเขาเริ่มรู้ว่าน้ำคืออะไรเพราะว่า เขามีฐานเรียนรู้ โดยเอาน้ำทุกแหล่งไปตรวจหมดสรุปแล้วว่าน้ำแม่แรกดีที่สุดครับ นั้นครูครับผมไปกินน้ำแม่แรกดีกว่า ไม่ต้องกินน้ำนี่ไม่ใช่กินน้ำของครูนี่แหละ อันนี้คือความแปลงคือเด็กรู้จักรักษาสุขภาพตัวเองครับผม
นักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงก็คือหวงแหนทรัพยากรน้ำมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นเห็นน้ำไม่ค่อยเปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องความสำคัญและก็ประโยชน์ของน้ำค่ะ